เอาละครับ เราก็กลับมาอยู่กับ map Roblox เอ่อ Obby อีกเช่นเคยนะ ก็หลังจากที่เราไปเล่น Apex หรือเกมอะไรที่ผ่านๆมาแบบ Roblox map อื่นๆแบบ อะไร พวกแบบหนีหน้ามีมอะไรพวกนี้เราก็พักกันก่อนนะช่วงนี้ เรากลับมาเล่นเอ่อ Obby เหมือนเดิมนะก็ มันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เขายังไม่แน่ใจตอนนี้เห็นว่ามัน Obby อะไรสักอย่างฮะ เห็นรูปหุ่นยนต์เลยกดเข้ามาจะสนุกหรือเปล่า เชื่อเลยเปิดมาแม่งจะให้กูวิ่ง นะมันจะไล่กู อีดอก จ้องจะไล่แต่กู คนอื่นไม่ไล่มันก็เสือกไม่ไล่อีดอก แล้วตัวอะไรเต็มกรงขังไปหมดเลยเนี่ย อ๋อง่ายๆเหรอ เปิดมาแรกก็ง่ายๆอย่างนี้เหรอ แค่ตู้วิ่งตรงเอารถถัง โอ้ยไม่เอาเสียเงิน แล้วคนไปไหนหมดเนี่ยโอ้ คนมันอยู่ด่านที่อื่นด่านอื่นกันหมดแล้ว ถ้าผมอยากเจอคนเพื่อนก็ต้องไปด่านที่แปดนะ ชึบชึบ ชิวชิวเห็นไหมมัน อะไร power ล่ะ พู แล้วเปิด power ทำไม อ๋อเหมือนยกไอ้เหี้ยเหล็กตะแกรงนี่ขึ้นมานะฮะ <laughs> คำหยาบมาเต็มเลยคลิปนี้ อะไร reset คืออะไร อ๋อเหมือนให้ตั้งแล้วมันไต่ขึ้นไป อ๋อมันมีปุ่ม reset ให้ ได้แหละ ไม่ใช่อะไรยากเลย หมูหมู สืบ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  เงียบ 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 เงียบมีปุ่ม reset ให้ด้วยนะเกมนี้ไอ้ map นี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เชียละ ว่าต้องวิ่งหนีแล้วเป็นเขาวงกตแน่เลย อีดอก ไล่กูอย่างนี้นี่นะ กูไม่กลัวหรอกกูโดนมาบ่อยแล้ว ตัวอะไร เออ ก็คิดว่ากูกลัว น่ากลัวจะตาย น่ากลัวจังเลย น่ากลัวชิบหายเลยอุ้ย น่ากลัวจังเลย แต่ก่อนนี่กรีดลั่นนะทุกวันนี้แม่งล้อผีแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่าบอกนะทางตันกูไม่เอานะ อ๋อทางอะไรนะ อ๋ออีดอกเข้ามาได้สิ ผีโง่ ด่าผีแล้วนะล่าสุดโอ้ยอันนี้ speedrun speedrun ที่เคยลงมาแล้วประมาณ หลายเดือนก่อน ปิ้วปิ้วปิ้วไม่มีทางไม่มีทางพลาดแน่นอน ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วดอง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  แล้วก็ลงท่อเหมือนเดิมอะ เชี่ยแล้วเนี่ย เอาไปดักหนูมั้งกูว่านะ แล้วเฮียนี่ที่ที่อะไรอะ ที่ดักหนูเหรอ ที่จับขาคนยักษ์เหรอเนี่ย นี่โอ้เหี้ยแล้ว ไอ้ด่านนี้แหละ มันไม่ได้ยากนะ ดูหน้าตามันดิ หุ่นยนต์เป็นผีได้ด้วยเหรอ กูก็อยากรู้เหมือนกันแหละ เออเอ้ยเอ้ย เอ้ย เสียวแห่เออไม่แห่ดีแล้ว Truck back เออคืออะไรอ่ะไอ้ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ You can't noob ถ้ากู noob แล้วกูผ่านมันได้ไง ผ่านทั้งหมดมาได้ไงถ้า เออกู noob จริงแหละดูทรง แล้วเพื่อนมันหายไปไหนหมดเนี่ยมันไม่ผ่านกันเหรอ อยากเจอคนบ้างมันเหงาหงอยไม่มีใครมาเล่นด้วย โดดดอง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  ดองปีนบันไดดูทรงนั่นไงเดาถูกเล่นบ่อยจนเดาถูกก็ต้องผู้ชม อะไร reset อะไร อ๋อมันจะดีเซ็ตทำไมมันก็ไม่ได้โยกเยกอะไรขนาดนั้นนะ ก็ชิวๆอะไรเอากิ้งลงไป เอาเอา โอ้ยถ้าเป็นคนจริงคงตายไปนานแล้วแหละ โอ้มันอันนี้มันดูทรงง่ายนะ ไปมาแล้วลูกหนึ่ง เดินตอกแตกตอกแตกแล้วก็ลง ไปอีกช่องนึง เดินตอกแตกตอกแตก อุ้ยแล้วก็ลง เงียบแล้วก็เดินตอกแตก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  แล้วก็ลง แล้วก็เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตก แล้วก็โดดลงไป อืม ทำไมมันล้ำจังวะ แต่ล้ำขนาดนั้นมันก็โง่อยู่ดีมันเว้นช่องว่างไว้ทำไมวะ อันนี้อะไรอะ อะไรอะ อะไรง่ายๆไม่เห็นจะยากเลย ง่ายๆเพื่อนมันไม่ยากเพื่อนง่ายๆ easy กูเลยเกลียดด่านนี้ดูทรงมันจะให้กูไปจัดการกับใครสักคนหนึ่ง ใช่ ถ้ามันมีบอมให้กูนะ ปัง โอเค จัดการให้น่าจะได้ให้สามสิบตัวให้ครบสามสิบตัว อุ้ยเชี่ย หลังตูมาจะหลอยตูดกันก็ไม่บอก อีดอกหา คำหยาบมาเพียบ จะฆ่าตูเหรอ มาดิ คิดให้ไปเกิดก่อนนะวัยรุ่น ค่อยมาฆ่า สกอร์เท่าไหร่แล้วแค่สิบสองตัว โอ้ ยังไม่โดนสักตัวเลยมันง่ายไปป่ะ ง่ายเกินไปไหม ง่ายมากเลยอะ ฝึกมาฝึก ใครอยากเล็งเป้าดีๆ มาฝึกที่นี่ได้ฮะ โอ้ยอีดอกตัวเหี้ยนี่ก็ไม่ยอมตายสักที เออ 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 หลังกูเข้าอีก โอ้ยจะเอาตูดกูแล้วล่าสุด เออ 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 เรียบร้อย ครบสามสิบตัว รถไฟบ้าๆบอๆอยู่นี่เนี่ย ไปฮะ Star Train กูเลยอยากชอบเลยท่านผู้ชม ปูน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  เออ โอ้สวยแล้ว ออกยังไงอะ ออกยังไงอะ ออกยังไง ออกยังไง ช่วยตัวด้วย ช่วยตัวด้วย ออกยังไงอะโอเค ออกแล้วแหละ ยิงวิ่งดิ นี่นึกว่าเฟี้ยวนะกือ ไม่เฟี้ยวหรอกไอ้ โง่โง่ <laughs> ด่าเขา โอเค ซึบ เราชมว่าเรามาดูด่านที่เราผ่านกันฮะ ด่านนี้ก็อะไรอะ ด่านก้อนหินเหรอ อ๋อ มันอยู่ข้างในนี้ ไอ้ตรงนี้คือตรง เอ๊ะ ตุ๊ตายได้ไง จะบอกเราต้องเริ่มใหม่ อ๋อ ไม่เริ่มใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ มันเป็นคลิปที่น่าจะสั้นมากเลยฮะ แล้วมันก็โคตรง่ายด้วย แต่มันง่ายชิบหายเลยอะ ไอ้แค่สามตัวนี้มันก็แค่วิ่งไล่กูโง่แล้วก็มีทางบอก โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ใคร เอ่อ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรมารับชมกันนะฮะ